คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้ เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่าย Konami ได้เปิดตัวเกมแอคชั่นแฟนตาซีญี่ปุ่นสุดลึกลับ บนเครื่อง Famicom ในนามว่า Getsu Fūma Den หรือแปลได้ว่า ตำนานแห่งฟูมะ แห่งสายลมจันทรา เกมนี้เล่าถึงตระกูลนักรบเก็ตสึ ผู้พิทักษ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเล่ม แต่แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรม เมื่อปีศาจร้ายชื่อริวกูรัน ฟื้นคืนชีพจากนรก สังหารสองพี่ชายของฟูมะ และขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์ไปหนึ่งเล่ม ดังนั้นผู้เล่นในบทบาทของฟูมะ ต้องออกเดินทางฝ่าดินแดนปีศาจ เกาะลึกลับ และถ้ำมืด เพื่อตามล่าดาบคืนทั้งสามเล่ม และปราบราชาอสูรให้สิ้นซาก ระบบเกมของ Getsu Fūma Den เป็นการผสมผสานระหว่าง มุมมองด้านข้างแบบแอคชั่น และมุมมองจากด้านบนแบบสำรวจโลก ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับศัตรู เก็บเงิน ซื้อของ และอัปเกรดอาวุธ ก่อนจะบุกเข้าไปยังดันเจียนที่เต็มไปด้วยปีศาจสุดโหด สิ่งที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นคือ โทนศิลปะสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ สีแดงดำทองที่เข้มขลัง และดนตรีประกอบแนวไซไฟ ผสมลึกลับ ที่ให้บรรยากาศทั้งขลังและหลอนในเวลาเดียวกัน Getsu Fūma Den ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมต้นแบบของแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์แบบญี่ปุ่นแท้ ที่ภายหลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมยุคใหม่หลายเรื่อง รวมทั้งได้รับการสร้างภาครีเมค ชื่อ Getsu Fūma Den Undying Moon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อฉลองตำนานกว่า สามสิบ ปีของซีรีส์นี้ Getsu Fūma Den หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึงไม่ใช่แค่เกมเก่า แต่มันคือตำนานนักรบ ผู้ถือดาบแห่งจันทรา ที่ยังส่องแสงเหนือเงามืดแห่งปีศาจตราบจนวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตาม ไว้เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ